สวัสดีค่ะ พบกับ Ying Finland Chanel ค่ะ วันนี้เราเอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ ดอกไม้สวยมาก มาชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ พาชมดอกไม้สวยๆนะคะ เห็นไหมสวยมากเลย วันนี้ได้หยุดงานหนึ่งวัน พาชมดอกไม้สวยๆ เดินดูดอกไม้ <laughs> เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ อยู่ฟินแลนด์ค่ะ พาไปตลาดกัน เราเดินไปตลาดกัน อากาศดีมากค่ะ แต่ก็ยังร้อนอยู่ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ พาไปเดินชมตลาดฟินแลนด์ ตลาดอยู่ใกล้บ้านค่ะ เดินชมตลาดกัน พูดคุยกันนะคะ ยังไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย บ้านอยู่ข้างทาง <laughs> บ้านอยู่ข้างทางค่ะ โอ้ยดอกไม้ข้างทางสวย ดอกไม้สวยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Ying Finland Chanel ค่ะ พากินพาเที่ยว พามาเดินเที่ยวตลาด พามาเดินเที่ยวตลาดกันค่ะ ดูดอกไม้สวยๆ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี เข้ามาคุยกันด้วยด้วยนะคะ เข้ามาคุยมาอยู่เป็นเพื่อนกันได้นะคะ โอ้เห็นที่จะต้องหยุดไลฟ์แล้วล่ะค่ะ มาถึงตลาดแล้ว โอ้โห เอาดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ โอ้ยสวยมากเลย เนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะ โอ้ สุดยอดเลย ดอกดาวเรืองบ้านเราก็มีด้วย อีโซเกเกสา กุกกาเกสากุกาน อีโซเกสากุกานคืออันไหนอันนี้ไหมอะ อันนี้ไม่น่าจะหกยูโรนะ เนี่ยค่ะ เขียนป้ายไว้ เออ อันใหญ่น่าจะสิบแปดไหมอะ เกษากุกการ อัมปิริอีโซ ใช่ อันนี้ค่ะ อัมปริอีโซ อันนี้นะคะ สิบแปดยูโร สิบเก้ายูโรค่ะ ใหญ่มากเลย แล้วก็ดอกไม้สวยมาก อืม พวกนี้คงเป็นสิบเก้ายูโรค่ะ สวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวยมากไหมคะเพื่อนๆ ชมดอกไม้หน้าร้อนของเมืองฟินแลนด์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้ ดอกอันนี้นะคะ มันจะขึ้นทั่วไป ดอกไม้อันนี้ขึ้นทั่วไปค่ะ ตามถนนได้ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ